สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิครับก่อนที่จะเปิดโรงทานนะครับก็ขอให้พวกเรานะครับ ปรบมือให้กับเจ้าภาพ ที่เดินทางมามอบสิ่งของให้พวกเราในวันนี้ด้วยครับ ครับเชิญเลยนะครับ ก็จะได้รับข้าวสาร1ถุงนะครับ ส่วนมักกะโรนีนะครับโปรดทราบนะครับว่า เราให้เฉพาะ เด็กๆนะครับโปรดทราบนะครับ แล้วก็มาน้ำนะครับมาน้ำเต้าหู้นะครับ ครับมาน้ำเต้าหู้ มาน้ำเต้าหู้แล้วก็ไปมะม่วงนะครับ
กินแล้วค่ะ
ครับท่านที่ถือบัตรถือคิวนะครับก็ ตัวแรกนะครับจะเป็นข้าวสารแห้งนะครับ1ถุงนะครับท่านละ1ถุงนะครับ แล้วก็โต๊ะที่2นะครับจากบริษัทไทยพัฒน์นะครับบริษัทบราวน์ฟู้ดนะครับก็วันนี้นำมักกะโรนีมานะครับ100กล่องนะครับ พร้อมด้วยน้ำดื่มเพื่อสุขภาพอีก400ขวดนะครับ แล้วก็จะเป็นน้องวาว่านะครับวันนี้นำน้ำเต้าหู้มา100ถุงนะครับ แล้วก็จะเป็น
เก็บขยะให้ด้วยนะคะ
ครับก็ผู้ที่โชคดีวันนี้นะครับมีเบอร์15เบอร์15นะครับเบอร์45แล้วก็เบอร์ 85แล้วก็เบอร์ 135แล้วก็เบอร์195แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่หน่อยนะครับ
แหมยืนสู้กับแดดเลยนะ
เบอร์205นะครับ โปรดทราบนะครับท่านที่ถือเบอร์นะครับ ที่ประกาศนะครับ
ก็แถวไงคะ แถวอยู่ไหนคะเนี่ย
195แล้วก็เบอร์205นะครับ เว้นระยะห่างเลยนะครับ ครับ รับน้ำเพื่อสุขภาพ1ขวด น้ำเต้าหู้1ถุง นะครับ ครับเดินเลยนะครับมาน้ำเต้าหู้เลยนะครับ ครับ น้ำเต้าหู้แล้วไปมะม่วงนะครับ แล้วก็ไปขนมนะครับ ส่วนหนูน้อยนะครับที่รับมักกะโรนีได้ยังตัวเล็กได้แล้วนะ แล้วก็มาน้ำเลยนะ น้ำเต้าหู้ ของดีๆทั้งนั้นนะครับเพื่อสุขภาพทั้งนั้นนะครับ ครับ ถุงเราเลยนะครับมาตัวเล็กมาเลยน้ำเต้าหู้ด้วย ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่เดินทางมายังโรงทานทุกๆวันนะครับเพื่อมารับ สิ่งของนะครับเพื่อ ไปรับ